ดูไบ รัฐที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หนึ่งในเมืองที่มีความเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด มหานครล้ำสมัยอันดับต้นๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม สิ่งก่อสร้าง สถาปัตยกรรม โครงสร้างพื้นฐานการคมนาคม อีกทั้งยังเป็นฮับสำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างโลกอาหรับไปยังประเทศต่างๆ ดี พี World บริษัทบริหารจัดการท่าเรือ Jebel Ali ซึ่งเป็นท่าเรือหลักที่ตั้งอยู่ในมหานครแห่งเมืองดูไบ เป็นหนึ่งในท่าเรือน้ำลึกที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลก ซึ่งไม่เพียงแค่เป็นแหล่งขนส่งสินค้า แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาและนวัตกรรมในด้านโลจิสติกส์ของภูมิภาคตะวันออกกลาง ด้วยบริการจัดการสินค้าที่มีประสิทธิภาพ การให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่รวดเร็ว และโซลูชันที่หลากหลาย ทำให้ท่าเรือ Jebel Ali เป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการ และนักลงทุนที่มองหาโอกาสทางธุรกิจ ซึ่งยังมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้อีกด้วย ดูไบยังมีการวางผังเมืองและโครงสร้างเครือข่ายการคมนาคมขนส่งที่ดี สามารถเชื่อมโยงการขนส่งได้หลายระบบ ทั้งระบบราง บก น้ำ อากาศ ทำให้การขนส่งมีประสิทธิภาพ และการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ ทำให้ช่วยลดปัญหาการจราจรบริเวณท่าเรือ มีพื้นที่ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับการขนส่งสินค้านานาชนิด ตั้งแต่อาหารสดไปจนถึงสินค้าอุตสาหกรรม มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศ ส่งผลให้ดูไบกลายเป็นจุดศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาค ซึ่งท่าเรือแห่งนี้มีการเชื่อมต่อแบบ Multimodal Transshipment Port มีการขนส่งที่รวดเร็ว และเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในโลก โดยสามารถเปลี่ยนถ่ายสินค้าจากเรือไปสู่อากาศได้ภายในเวลา สี่ ชั่วโมงเท่านั้น ทำให้ท่าเรือแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการขนส่งโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถรองรับการเคลื่อนย้ายสินค้าจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วและมีความปลอดภัย ระบบการขนส่งสินค้า มีการใช้อัลกอริทึม เอ ไอ เพื่อคาดการณ์เส้นทางและเวลาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการขนส่ง โดยคำนึงถึงตัวแปรต่างๆ เช่น สภาพอากาศ การจราจร และเหตุการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ การวิเคราะห์เชิงคาดการณ์นี้ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังช่วยลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากกิจกรรมการขนส่งอีกด้วย นอกจากนี้ ยานพาหนะอัตโนมัติยังถูกนำมาใช้ในกระบวนการคลังสินค้าและการจัดส่ง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดข้อผิดพลาดของมนุษย์ ดี พี World ยังมีโครงการ Box Bay นำร่องที่ท่าเรือ Jebel Ali Terminal สี่ ซึ่งปัจจุบันเปิดดำเนินการแค่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หากโครงการนี้แล้วเสร็จ จะทำให้ท่าเรือแห่งนี้มี Capacity รองรับตู้สินค้าได้ทั้งสิ้น ยี่สิบสองจุดสี่ ล้าน ที อี ยู ซึ่งโครงการนี้มีวิธีการจัดการตู้คอนเทนเนอร์ในท่าเรือด้วยนวัตกรรมอัจฉริยะ High Bay Storage ที่สามารถจัดเก็บตู้คอนเทนเนอร์ได้สูงถึง สิบเอ็ด ชั้น ลดการใช้พื้นที่ และมีการใช้ระบบ automation ในการนำเทคโนโลยีมาใช้ทำงานแทนมนุษย์ เพื่อลดจำนวนทรัพยากร ลดขั้นตอน ลดระยะเวลา แต่เพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ ท่าเรือ Jebel Ali มีท่าเทียบเรือมากกว่า หกสิบเจ็ด ท่า อีกทั้งภายในท่าเรือยังมีพื้นที่ฟรีโซน เขตปลอดภาษีอากรกว่า ห้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ช่วยดึงดูดธุรกิจการลงทุนต่างๆ มากมายเข้ามาในเมืองแห่งนี้ นอกจาก ดี พี World จะเป็นบริษัทบริหารจัดการท่าเรือแล้ว ยังเป็นบริษัทที่ดูแลทั้งซัพพลายเชน ด้านโลจิสติกส์ และธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องแบบครบวงจร ทั้งอู่ซ่อมทำเรือ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารจัดการท่าเรือและท่าเทียบเรือ และธุรกิจแบบอีคอมเมิร์ซอีกด้วย ทีมแพท Smart Planning ขอขอบคุณการท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโครงการ The iData Gen ทู นี้ขึ้นมา พวกเราทุกคนได้รับประสบการณ์ ความรู้ และโอกาสที่มีค่าในครั้งนี้อย่างมากมาย และจะเป็นฟันเฟืองผลักดัน พัฒนาองค์กรแห่งนี้ต่อไป เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก